สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิม หลังจากที่ กลับมาจากงานหลวงไพศาลนะครับ เราก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกัน นี่ก็มีงานทำกันเรื่อยๆ เอาไอ้ทอง เอ๊ะได้บางฝุ่นใหม่ด้วยทอง เอ๊ะทุกวันยิ่งรอขึ้นรอขึ้นนะเรา เอ๊ะมีไฟหน้าสปอตไลท์ นี่ รถดูแลรักษามันก็จะเริ่มดูดีหน่อย ไม่ใช่ขับอย่างเดียวนะพี่น้องนะ เป็นทางสี่เลนนะครับสี่เลน อันนี้เราก็มา เก็บ เศษดินนะครับ รับหน้าที่เก็บเศษดิน ได้อีกได้อีก ไอ้เทเทเฮ้ย ไอ้เท อืมอาจารย์ครับ หน้าดินสวยมากครับสวย ใครต้องการหน้าดินสั่งจองได้เลยนะครับ วิ่งกันอยู่สี่คันครับเรื่อยๆ อันนี้ใช้เจ้ามักไฟนะครับมาขุด ประหยัดน้ำมัน มักไฟ วันหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ตักหน้าดินอย่างนี้ก็ประมาณ สองพัน พัน สองพันถึง สองพันห้าร้อย สบายสบาย หน้าดินสวยๆเลยครับ ที่เขาคัดออกจากการทำทาง การทำทางนี่จะเอาหน้าดินแบบนี้ทำไม่ได้ นี่นะครับวิ่งใกล้ๆเลยครับนี่มาแล้ว รถไฟ นี่ อันนี้ก็ก้อนมาแล้ว เมื่อวานนะครับครึ่งวันได้คนละยี่สิบเที่ยว ฝนตกก่อน วันนี้ก็น่าจะได้วิ่งกันทั้งวัน น่าจะไม่มีปัญหา อืมเนี่ยอาจารย์นะครับ ดูเอา วิ่งสี่คันยังรอนะครับนี่ ระยะทางใกล้มาก หลังจากที่เราไปวิ่งอยู่ ไพศาลนี่ วิ่งไกลอันนี้ก็เลยแก้ตัว ไปงานวิ่งใกล้ๆบ้าง ไปงานวิ่งใกล้แล้ว ดินก็มีไม่อั้น นะครับใครที่สั่งจอง หน้าดินช่วงนี้ถือว่าใครมีตักนี่ก็ ถือว่าสุดจัดเลยนะพี่น้องนะ งั้นก็รีบสั่งกันมีไม่เยอะนี่ครับมีที่เห็นเห็นอยู่ กองกองอยู่ อันนี้วิ่งทำเที่ยวได้เลยนะครับ สามสิบสี่สิบเที่ยวได้อยู่ ถอยมานิดหนึ่งถอยมานิดหนึ่ง เมื่อวานถ้าฝนไม่ตกก่อนนะครับ สามสิบกว่าได้แน่นอนสามสิบห้า ฝนตกบ่ายโมง จบข่าวเลยเมื่อวาน แต่วันนี้น่าจะ ทางโล่งไม่แน่นะครับแดดร้อนๆอย่างเงี้ย นี่ก็ทำแอร์แล้วครับเมื่อวานแอร์ไม่เย็นก็ขับ อันนี้ก็ทำแอร์เรียบร้อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับหน้าฝนนี่ใครมีงานทำก็ถือว่าสุดจัดนะพี่น้องนะ นี่ทีมงานเราก็ ทีมงานเล็กๆนะครับแต่ว่า รับรองครับไม่มีตกงาน น้ำยาหมดนะครับมักไฟเราอันนี้ก็เติมแล้ว นี่เอี่ยวสายมึนมาแล้ว เก่าเก่าเก่า อืม ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก เนี่ยไปแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงแปดนาที นี่ผมถ่ายคลิปก็ประมาณแปดนาที เนี่ยได้ไปเทกลับมาแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ ทีมงานดั้มซิ่งดินระเบิด ลุยงานอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีวันหยุด ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม